ทาแป้งก่อนพี่น้อง เตรียมตัวตัวบัดนี้ หัวหน้าอันผู้จัดการว่าสิพาไปเลี้ยงเนื้อย่างเนื่องในโอกาส ผมมาโดมพะนาวา แม่นบ่บุ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม เพิ่นทุกคนสิที่เขามาเบิ่งคลิปผู้ขานี่ล่ะ หัวหน้าว่าสิพาไปเลี้ยงเนื้อย่าง กับนางเอกป๋อมแปมกับผมนี่ล่ะเพิ่นจักสิส่วนผมบ่บุแต่ว่าผมสิไปคือเก่าหั่นล่ะเนาะไปนำกันคือเก่าหั่นล่ะครับ ก็เลยฟ้าวมาแต่งตัวท่าหน้าท่าตาสิสิไข่แหน่เติบแหน่หนึงจักหน่อยล่ะย่านมันบ่สมหัวหน้าหัวตาเพิ่นครับตอนนี้ฮอดดีกับมาฮอดโดมฮอดสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเฮาตอนนี้ก็นั่งเฮ็ดพะวอนี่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 เฮ็ดพะวออย่างนี้แหละโอ้หน้ามาเท่าจัง <laughs> โอ้ยพี่น้องครับฤดูกาลที่สองของสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงสองเนาะบัดนี้ก็เขามาตุ่มมาโฮมกันแล้วคือเก่าคือเดิมนะครับ พอดีทวีศักดิ์กะฮักกะมาฮอดฮักกะถ่ายคลิปได้สองคลิปนี่คลิปที่สองนี่พี่น้องกำลังเบิ่งอยู่นี่คลิปนี้คาดว่าสิประมาณสองแสนวิวอยู่คิดว่าคันมีคนเบิ่งบ่าคันแชร์ซอยกันก็สิฮอดอยู่คันบ่แชร์ก็บ่ฮอดภารกิจเนาะกะท่องก่อนร้องก่อนล่ำพี่น้องครับนี่ท่องก่อนร้องก่อนล่ำนี่ผมได้ก่อนล่ำน้ำมูอยู่เครื่องก่อนอยู่พี่น้องครับส่วนสิล่ำเป็นตัวหยังกะว่าท่านได้บอกเนาะนั่นล่ะว่าท่านได้บอกดอกเป็นหยังคือว่าบอกจักเพิ่นบ่พาบอกก็เลยบ่บอกน้ำเพิ่นเนาะอันเพิ่นพาบอกผมก็สิบอกอยู่หั่นล่ะพี่น้องเฮายืนได้บ่หั่นล่ะครับผมพ้อกันอีกหลายมื้อเติบอยู่ดอกตี้คิดว่านั่นล่ะเนี่ยคือเปิดได้ละบัดนี้ว่านั่นคือดับไฟก็จักว่าเป็นหยังพี่น้องไปซ่อมไปเฮ็ดแล้วกลับขึ้นมาฮอดเฮือนเป็นอีกสิได้ไปเฮ็ดใหม่อยู่ไฟรถผู้ขาแต่ว่าแอร์เย็นแล้วเย็นจนว่าห่วยเปิดยี่สิบเจ็ดเปิดยี่สิบเจ็ดองศาเด้นี่สองเจ็ดเด้นี่สองเจ็ดเจ็ดสองมันสลับกันกล้องหน้ามือก็เติมน้ำยาแอร์อยู่ในโกสุมเรียบร้อยแล้วเย็นมาสั่นนี่ปุ้ยสิได้ห่มผ้ามาแลงเนาะทั้งนอกก็ฮ้อนนะครับพอดีทวีศักดิ์มากกันดำดำมองมองย่างหน้าย่างหลังบ่ทันลึงให้ว่ามามาใหม่ซะว่าไปซ้ำมาใหม่เอาโลด เป็นบ่ทันลึงหมู่โอ้ยได้ไล่กับเป็น น้องปอมแปมเขาเจ้าหลดจับกล้องขึ้นมาถ่ายเอาถ่ายเอาพี่น้องผมหลดเป็นเอ้าเขาเจ้าคือถ่ายเอาถ่ายเอาแต่เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังจังใดซะเด้ผมหลดไปบ่เป็นมั้งหั่นนี่จักสิเฮ็ดจังใด เอ้าเขาเจ้าคือได้ผู้ละสิบ ยี่สิบคลิปแล้วซะเด้ ผมหลดเป็นบ่ลึงแหมเป็นบ่ทันได้ลงโตจังใดบุเป็น เก้อเก้อกังจังจับขึ้นมาก็จักสิถ่ายบ่ถ่ายเป็นงึกงึกงักงักอยู่เป็นปึงเลิงปังลังจังใดดอกผมก็ได้พี่น้องครับ ก็เลยว่าห่วย มันต้อง ถอยก่อนกันแนวนี่ถอยก่อนมาตั้งหลักตอนนี้ก็มาตั้งหลักอยู่นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งจักบาทก่อนว่าสิบ่เสียว่าสิว่าผมเว้าเอาเนาะ นี่นี่นี่มาตั้งหลักอยู่นี่มองมองอยู่นั่นนะ นี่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  <laughs> อยู่หน้าทางเขานี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม อยู่หน้าทางเขานี่ไหมข้างหนทางนี่ นี่ ข้างๆกันกับศาลพระภูมินี่ไหมทางเขานี่ไหมทางหน้าบ้านบอสนี่นะนี่นี่นี่ นี่แหละครับอยู่นี่เดี๋ยวนี้ ให้ว่าตั้งหลักก่อน ว่านเถาะ ไปบ่เป็นเดี๋ยวนี้จักสิเฮ็ดจังไดเขาคือจับกล้องขึ้นมาถ่ายไว้ไว้เอาจากของคือเป็นจังไดดอกเป็น เก้อเก้อกังกังเป็นห่วยสิถ่ายหรือบ่ถ่ายสิถ่ายหรือบ่ถ่ายถ่ายแล้วสิเว้าเรื่องหยังสิว่าจังไดซั่นดิ <laughs> โอ้ยไปก็บ่เป็นพี่น้องยังว่าห่วย จ้าได้ลี่ขึ้นมาหนีหนีขึ้นมาทั้งรถ ตอนนี้น้องปอมแปมสงสัยสิไปอาบน้ำ จักแม่นบ่บุจักไปอาบน้ำอีหลีบ่บุเนาะ ก็ สงสัยซื่อๆดอกจักแม่นหรือบ่แม่นเนาะ ตอนนี้ก็น้องก็กลับไปห้องแล้วไปห้องเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้พักอยู่นี่ แสดงว่ามื้อนี้ผมผู้เดียวอยู่ในโดมผู้เดียวมื้อนี้ศิลปินเด้นี่ บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดจังไดล่ะมื้อแลงหั่นนี่ <laughs> โอ้ย บัดนี้ลูกพี่ก็บ่อยู่ดิบัดนี้ลูกพี่ไปเฮ็ดรถแห่แล้ว ลูกพี่เข้มแหม พอสิได้เอิ้นกันมาปรึกษากันเรื่องการเรื่องงานนึก บ่ได้เด้มื้อปีนี้บัดนี้ ลูกพี่เราก็ไปเฮ็ดธุรกิจของเราแล้วก็ ซ้ำอยู่ผู้เดียวตัวบัดนี้วงหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ทันได้เข้าซ้อมอยู่ วงสองก็นี่เหลือผู้ใดแน่ล่ะบัดนี้ นั่นน่ะ ทุกคนก็ไปพักอยู่ข้างนอกพุ่นเหลือแต่ผมผู้เดียวเฮ็ดจังได๋ฮะนี่ ที่สำคัญมื้อนี้เพิ่น บ่ทันได้เข้ามาซ้อมเด้ครับศิลปินมีแต่น้องๆแดนเซอร์ new gen แน่ แล้วก็น้องๆทีมแดนที่เพิ่นมาใหม่เพิ่นกำลังพากันแกะท่าแกะหยังอยู่ ฮ๊อดดี้ก็ไปถ่ายบ่ได้เด้มันสิติดเพลงอีกแล้วบัดนี้เพลงเพิ่นก็บ่ทันได้ เฉลยแน่ว่ามีเพลงใดแน่เพลงใดแน่ในโชว์เนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลย หาหลบมุมมามาลี่สิอยู่จังไดไปจังไดมาจังไดเนาะบัดนี้เนาะซั่นดอก ตอนนี้บ่ทันได้ดอกมื้อแลงมื้อแลงผมสิเฮ็ดจังไดเนาะผมสิ มานั่งเฮ็ดจมโปมอยู่ผู้เดียวนี่ติคือจังไดซั่นเดคือสิไลฟ์สดร้องเพลงฟ้อนอยู่หน้าศาลบ่คือจังได โอ้ยตายซื่อๆหั่นนี่ เป็นจังไดเนาะฮอดดีบัดที่นี่เนาะ เขาเจ้าละถามผมว่าเอามันเจ้ามันเจ้าแล่นมาหยังตะเวียงตะเว้นแถปะนะว่า มาแตะกอนหมู่ก่อนบ้านก่อนเมืองแถปะนะว่า ผมบ่จักแล้วเห็นแต่เขาเจ้าว่าอัน นิวเจนจะประชุม เฝ้ามาซั่นตัวมัน ย่านบ่ได้ประชุมนำเพิ่น ย่านบ่ฮู้เรื่องอะนะย่านบ่ บ่เข้าพวก <laughs> ก็เลยฟ้าวมาซะดอกครับผม โอ้ย นี่จังซั่นแล้ว คลิปก็จักสิถ่ายอีหยังเด้บัดนี้ เดี๋ยวหน้าเหลียวหลังอยู่คือคือบ่ฮู้จักผู้ใดซั่นเด้ คันสิไปถ่ายพระเอกวัดศิวดลเพิ่นก็คาซ้อมน้องๆแดนเซอร์อยู่ ตายซื่อๆบัดนี้ซั่นเด้ บัดนี้เพิ่นก็พากันถ่ายเอาสองคนพ่อกับลูกถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายแล้วแล้วจังได้จังขึ้นรถ เมื่ออาลาดไปพุ่นไหมห้องเจ้าของพุ่นไหม เฮ้อบัดนี้ซั่นดอก เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้จังอยู่ผู้เดียวดิบัดนี้อยู่อยู่โดมนี่ซ้ำอยู่ผู้เดียวเดียวนี่ เด็กน้อยหลายบ่หลายอยู่แต่ควบๆเขาเจ้าพากันซ้อมอยู่พุ่นแต่ว่า บ่ค่อยลึงเขาเจ้าบัดซ้ำนั่งอยู่ผู้เดียวเฮ็ดโจมโปมอยู่เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ มื้อแลงเฮ็ดจังไดเนาะ หั่น น้องฟิล์มก็บ่ได้อยู่น้องฟิล์มก็อยู่เกียงไกลพุ่นน่ะเขาเจ้าไปซ้อมคือกันเขาเจ้าก็ได้ จักสิเฮ็ดจังได ก็เลยนี่ ได้ก่อนลำมานี่ ได้ก่อนลำมานี่ก็เลยมานั่งว่าก่อนลำลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดมันเป็นตาคือบ่ อันบทยายจำสวนนี่เพิ่นอีหลีบ่สิให้ฮอดดีเล่นอีหลีบ่ซั่นเด้ความหมายก็เลยห่วย มันแม่นบ่เนาะบทยายจำสวนซะดอก โอ้ย คิดพ้อเจ้าของจังสิมาใส่สิ้นผู้เฒ่าเนาะบัดลายผู้เฒ่าลายโบราณแหมลายขิดโบราณบัดนี้ ก็สิใส่เสื้อ หมากกะแลงนี่เนาะบัดนี้ก็สิผ้าเบี่ยงบัดนี้ยายจำสวนเป็นหัวหน้าสวนน่ะนะ ป้าซะดอก เฮ็ดหัวสีขาวๆแหน่บัดนี้ แต่งหน้าสิเฮ็ดเฒ่าๆเฮ็ดยากอยู่ดอกเฮ็ดยากอยู่คันว่าหน้าเฒ่านี่ นั่นแหล้ว ก็เลยมาเบิ่งบทเบิ่งบาทป๊าดโธ่เพิ่นคือสิไว้วางใจฮอดดีทวีศักดิ์ ได้รับบทเด่นคักแท้ซั่นเดะ ปีนี้ก็ จังท่าเบิ่งเอาที่แท้จริงแม่นอิหยังแม่นสิเป็นอันผู้ใดกันกันแท้นี่ในบทนี่ เมืองเปียงจานพ่อบุญเฮียง กาดำ แม่หลาน้อย เพื่อนกาดำสี่ห้าคนปะโถ เสนาอำมาตย์ เมืองโกสัมพี พญาพิมพิสาร นางลา กาเล่เทวี สีมามาลาสีสุดา รุ่นนี้โอ้จะแม่นหลายคักเมืองนี่ ลูกสาวเราจะแม่นหลายคักพุ่นน่ะหกเจ็ดคนอรรถเราไปเฮ็ดหยังสติเท่าอันนี้เมืองโกสัมพีนี่แหม แล้วก็สิผลิตตั้งแต่ลูกตันติ โอ้ย สิโพดสิโพดดอกเอ้าพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับผม